สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเสก โลโซ ไลฟ์เพื่อการกุศลระดมทุนจัดรถรับส่งผู้ป่วยนำร่างผู้เสียชีวิตบำเพ็ญกุศลเปิดมินิคอนเสิร์ตอะคูสติกสำหรับร็อกเกอร์หนุ่มชื่อดังเสก โลโซร่วมกับมูลนิธิ Miracle of Life เสิร์ฟความสุขผ่านเสียงดนตรีเชิญชวนร่วมบริจาคในโครงการรถโฮมจัดรถพยาบาลรับส่งผู้ป่วยโควิดในกรุงเทพไปรักษาตัวที่บ้านตามภูมิลำเนา รวมถึงนำร่างผู้เสียชีวิตกลับไปบำเพ็ญกุศลเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมเพจเสก โลโซได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เชิญชวนดูไลฟ์สดเพื่อการกุศลกล่าวว่าสวัสดีครับเพื่อนๆห่างกันมานานมากใครคิดถึงอยากพบกันบ้างไหมถ้าอยากพบกันกับบรรยากาศอบอุ่นรบกวนแชร์โพสต์นี้ให้มากที่สุดคนละ5แชร์ถ้าน้อยไม่ไลฟ์จัดให้หนักด้วยวันนี้ผมและเพื่อนๆจะไลฟ์ตอน 5 โมงเย็นจุดประสงค์เพื่อหาเงินช่วยปัญหาโรคระบาดโควิดนี้เลิกทะเลาะกันเปลี่ยนจากทะเลาะกันมามีน้ำใจให้กันโลกจะสดใสขึ้นอย่างน้อยขณะที่เราพบเจอกันผมหวังว่าจะทำให้เพื่อนๆลืมความเศร้าลืมความหดหู่และสิ่งที่ทำให้หม่นหมองลงสักนิดก็ยังดีแล้วพบกันวันนี้ 5 โมงตรงที่นี่ Rock and Roll ในขณะที่เสก โลโซไลฟ์สดก็ได้เขียนข้อความเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่อยากทำบุญช่วยเหลือสถานการณ์โควิดให้ดีขึ้นเผยว่าพร้อมหรือยังกับมินิคอนเสิร์ตอะคูสติกมูลนิธิ Miracle of Life ร่วมกับเสก โลโซขอเชิญร่วมบริจาคในโครงการรถโฮมจัดรถพยาบาลพาผู้ป่วยโควิดในกรุงเทพไปรักษาตัวที่บ้านตามภูมิลำเนา รวมถึงนำร่างผู้เสียชีวิตกลับไปบำเพ็ญกุศลด้วยครับพร้อมแล้วพิมพ์7ด่วนแชร์ด้วยครับเยอะๆมีมากช่วยมากมีน้อยช่วยน้อยอยู่ที่ใจเลขบัญชี 796-2044837 ธนาคารกสิกรชื่อบัญชีวิภากรสุขพิมายเลขบัญชี 140-0909154 ธนาคารกรุงเทพชื่อบัญชีวิภากรสุขพิมายขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ